ได้เลยค่ะแนวคิดค่ะ
แคมเปญ
กอดกันด้วยใจยังไงคะ
ก็เกิดจากแนวคิดที่ว่าครับ ยาเสพติดกลัวครอบครัวที่อบอุ่นครับยาเสพติดกลัวชุมชนที่เข้มแข็ง การที่ทำให้ ครอบครัวจะอบอุ่นได้ ว่าความรักความเข้าใจความเอื้ออาทรความเห็นอกเห็นใจต่อกันนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพูดถึงความรักกิจกรรมที่ผมเห็นว่ามันน่าจะทำให้เกิดคุณค่าและก็ทรงอานุภาพที่สุดคือการกอด การกอดเป็นการกิจกรรมที่ง่ายๆครับแต่ทรงคุณค่าทำให้ทั้งคนกอดและคนถูกกอดเห็นคุณค่าให้ตัวเองแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นผมเลยใช้การสัญลักษณ์การกอดเป็นการสื่อสารไปยังน้องๆเยาวชนไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดครับ
ก็มาถึงซิงมาขอคุยก่อนมายังซิงเกิลมาฮักกันไหมครับพี่
ใช่ครับ
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ
ซิงเกิลมาฮักกันไหมมายังไงคะกับเพลงนี้
มิวสิกวิดีโออะค่ะท่าน
อ๋อมิวสิกวิดีโอผมว่าก็น่าจะเป็นน้องๆมั้งครับ
อ่า
<laughs> น้องๆช่วยกันคิดแล้วก็ทำให้เกิดความสร้างสรรค์แล้วก็เมื่อกี้ผมแอบถาม คนที่ทีมงานเขาบอก2 ล้านวิวแล้วอันนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรไปแสดงว่านี่ครับผมถึงว่า อินฟลูเอนเซอร์ สำคัญมากครับศิลปินสำคัญมากครับผมเองเป็นข้าราชการพูดไปไม่ค่อยมีคนฟังหรอกครับทั้งที่ยาเสพติดเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่เมื่อเราใช้น้องๆอินฟลูเอนเซอร์ใช้น้องๆศิลปินใช้น้องๆที่ หลายๆคนที่ผิดพลาดในชีวิตก้าวพลาดผิดพลั้งไปเอาโอกาสนั้นมาพูดสิ่งที่ผิดพลาดให้กับน้องๆเยาวชนสื่อสารผ่านโลกโซเชียลเนี่ยอันนี้ทำให้ทุกคนเข้าถึงพิษภัยของยาเสพติดและก็ที่สำคัญผมว่ามันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหรือเกราะป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาทำลายเยาวชนของเราครับ
ท่านคิดว่าท่านมีความคาดหวังยังไงกับแคมเปญเนี้ยว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อะค่ะเปลี่ยนแปลงสังคมได้
ผมว่า กระแทกแรงครับผมใช้คำว่าเกิดแรงแรงกระเพื่อมแรงครับว่า ผมถือเป็นครั้งแรกนะครับผมได้คุยกับทีมงานปปส.เป็นครั้งแรกที่ปปส.ใช้
ค่ะ
T-Pop มาเป็นไกด์นำสื่อสารพิษภัยของยาเสพติดเราพยายามจะบอกเสมอว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราพูดครับ แต่ว่า น้องๆเยาวชน จะมองเห็นภาพว่าเราเป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายคือการมันเป็นการสร้างความหวาดกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราต้องเลิกการสื่อสารสร้างภาพการรับรู้เรื่องพิษภัยยาเสพติดเราต้องไม่สร้างความหวาดกลัวเพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้ วง T-Pop มาเป็นสื่อ โซ่เชื่อมเป็นโซ่คล้องเชื่อมระหว่างการสื่อสารพิษภัยจากยาเสพติดจากเจ้าที่รัฐจากหน่วยงานของรัฐไปยังเด็กและเยาวชนครับให้คำนึงถึงพิษภัยของยาเสพติดและให้น้องๆเองก็ มีเป็นตัวช่วยให้น้องๆช่วยกันเป็นสื่อเป็นตัวกลางวันนี้น้องๆหลายคนก็ยกกล้องมาเห็นไหมครับมา ศิลปินก็เต้นเรื่อง Hugs Against Drugs สิ่งต่างๆเหล่านี้นิดเดียวครับไม่เกิน1 นาที2 นาทีสิ่งต่างๆนี้มันแพร่กระจายไปทั่วสังคมแล้วอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและผมก็คาดหวังกับสิ่งนี้มากครับ
อย่างการเลือกพี่อ้อมกับน้องนาวามาร่วมแจมในมิวสิกวิดีโออะค่ะท่านมองตรงไหนท่านมองยัง
ผมก็มองว่า
ไง
อันนี้เป็นความรักของแม่ครับ
ค่ะ
ความรักของแม่ หลายๆคนนะครับผู้ใหญ่หลายคนบอกว่า ยาเสพติด กลัวแม่ครั้งแรกผมสงสัยว่าทำไมยาเสพติดกลัวแม่อ๋อเพราะแม่คือตัวแทนความรักเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยาเสพติดกลัวความรักครับถ้าสังคมไหนครอบครัวไหนชุมชนไหนมีความรักซึ่งกันและกันยาเสพติดไม่สามารถเข้ามาได้ครับผมถึงต้องให้คุณอ้อมกับลูกสาวมาเป็นตัวแทนในการสื่อสารเรื่องความรักครับ
ขอบพระคุณมาก
พี่อ้อมนะคะพอได้มาร่วมใน MV เนาะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ได้รับการติดต่อก็รู้สึกแบบว่า ดีใจจังว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นโล่ป้องกันให้กับเยาวชนเพราะเราก็มีลูกด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจและแป๊บนึงก็รู้สึกว่าปลื้มใจค่ะเพราะว่าต้องเต้น เพราะเราต้องเต้นด้วยแต่ว่าก็อ้าวเต็มที่น้องๆก็น่ารักมากน้องๆ PROXIE ก็สอนเราด้วยลูกก็สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้มีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอก็สนุกสนานแล้วก็อย่างที่มันบอกค่ะว่าพอเราสื่อสารผ่านสิ่งที่เข้าถึงเยาวชนในยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างถูกต้องเราก็จะสามารถส่ง message จากท่านหรือว่าจากผู้ใหญ่เนี่ยไปให้กับเยาวชนได้รับรู้แล้วก็ป้องกัน aware ได้อย่างเต็มที่
ปกติเรากอดกันบ่อยไหมคะกับลูกสาว
กอดไปไหมคะลูก
บ่อยค่ะ
กอดบ่อยกี่โมงกอดตลอด
กอดตลอด อ่ะแพทประสบการณ์ตรง
แพท
ครับผม
เรามองโครงการนี้ยังไงบ้างมันมีสามารถช่วยได้จริงๆใช่ไหม
ผมว่ามันช่วยได้นะครับ ถ้าทุกคนตระหนักเห็นความสำคัญของเขาเรียกว่าการกอดนะผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยก็ รู้ซึ้งแล้วก็เข้าใจดีสำหรับพลานุภาพของการกอดนะครับ มันทำให้เรามีกำลังใจ มันทำให้เรามั่นใจ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดียวดายอยู่คนเดียว ยังมีคนคอย support ยังมีคนคอยที่พร้อมเข้าใจและสนับสนุนเราทุกเรื่อง ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะสำหรับคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปหลังจากที่เกิดความผิดพลาดในชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่ทางปปสเนี่ยได้จัดขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกน้องๆ T-Pop นะมาเป็นสื่อกลางในการให้วัยรุ่นเยาวชนนะครับถึงสื่อว่าถือว่าเป็นเป้าหมายในการสุ่มเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยได้ตรงจุด แล้วก็มีการเลือกใช้โซเชียลมีเดียนะครับทำให้ message หรือข้อความที่ทางปปสเนี่ยต้องการจะสื่อสารไปเนี่ยกระจายไปได้กว้างแล้วก็เร็วครับ
อ่ะทีนี้น้องๆ PROXIE บ้าง ในฐานะที่เป็นคนถ่ายทอดเองลูกตัวแทนก็ได้ครับความรู้สึก
ตัวแทนครับ
ส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้
ครับจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่ให้พวกเรา PROXIE เป็นหนึ่งในตัวแทน T-POP นะครับผมช่วยกันแบบว่าขับเคลื่อนให้ผู้คนต่างๆ ได้ระมัดระวังในเรื่องของยาเสพติดกันมากขึ้นครับอย่างที่พี่ๆได้บอกไปครับผมรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือ เราต้องแสดงความรักซึ่งกันและกันก่อนซึ่งผมรู้สึกว่าสถาบันแรกที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราสามารถปกป้องสิ่งเหล่านี้ได้คือสถาบันครอบครัวเลยเพราะว่าถ้าครอบครัวเราดูแลลูกแต่ละคนอย่างดีทุกคนให้ความรักซึ่งกันและกันผมเชื่อว่ายาเสพติดเองไม่สามารถเข้ามาโจมตีพวกเราได้อย่างแน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าระมัดระวังกันเรื่องนี้ให้มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วการแสดงความรักผมถือว่าการกอดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดถึงความรักความรู้สึกต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งความสุขเองหรือว่าความทุกข์เองก็ตามผมรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าเราได้กอดกันนะครับอย่างน้อยวันละครั้งสองครั้งก็ยังดีรู้สึกว่าทำให้ความสัมพันธ์ของเรายังแน่นแฟ้นแล้วก็ทำให้สิ่งอบายมุขต่างๆไม่สามารถเข้ามาทำลายชีวิตทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้างคนที่เรารักได้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอ insert ตรงกลางหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.